ครับนี่คือวงจร PFC นะครับ PFC ก็ย่อมาจากคำว่า Power Factor Correction นะครับ วงจร PFC เนี่ยมีหน้าที่ในการ ควบคุมไฟทาง Input ก่อนเข้า Switching ครับ หรืออาจจะเรียกว่าวงจร Power Supply แบบ สอง ชั้นก็ได้ครับ ยุคในอดีตที่ผ่านมาไม่นานนี้นะครับ เขาจะเอาไฟ สามร้อย สองร้อยยี่สิบ เข้ามา Rectify แล้ว เอาไฟ สามร้อย ไปเข้าวงจร Switching เลย ไม่มีการควบคุม แต่ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าเขาต้องการเสถียรภาพของวงจร วงจรที่จ่ายกระแสเยอะ ต้องการเสถียรภาพ เขาจะมีวงจร PFC เข้ามา ซึ่งวงจร PFC ก็คือวงจร Boost Converter นั่นเองครับ เพิ่มไฟขึ้น เขาจะไฟ สามร้อยเนี่ยอัพขึ้นให้เป็น ตั้งแต่ สามร้อยแปดสิบ อาจจะถึง สี่ร้อยสิบ สี่ร้อย ไม่เกินนี้ครับ โดยทั่วไป เพราะสเปคอุปกรณ์จะอยู่ในระหว่างนี้ วงจร PFC เนี่ย การทำงานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ก็คือ จ่ายเมื่อเราจ่ายไฟเข้าไปปุ๊บ ได้ไฟ สามร้อย จะมี C นะครับ ถ้าดูอุปกรณ์จาก นี่คือ ขดลวดของหม้อแปลง PFC อันนี้คือไดโอด Rectify ใช้ไดโอดสองตัวไดโอด bridge ไฟ สองร้อยยี่สิบ มาเข้าไดโอด bridge ปุ๊บ C ตำแหน่งแรกใช้ C หนึ่งไมโครแค่นั้นเองนะครับ ตัวตัวแรกตัวนี้ครับ ค่าไม่เยอะนะครับในการฟิลเตอร์ไฟ สามร้อยโวลต์ หลังจากนั้นก็มาผ่านหม้อแปลงตัวนี้ก็คือตัวนี้ แล้วก็มาเข้า MOSFET MOSFET ตามจากวงจรที่ผมซ่อมนี่ก็คือใช้เบอร์นี้เลยครับ แล้ว C C สองตัวก็คือสองตัวนี้ครับ อาการนี้ก็คือ PFC ช็อต สาเหตุ PFC ช็อตนะครับ ไอ้ MOSFET ช็อต ก็จะมีอยู่หนึ่ง มีอุปกรณ์อยู่สี่ตัวที่เกี่ยวพันกันครับ หนึ่งขดลวด ขดลวด PFC เนี่ย ซึ่งเป็นขดลวดเส้นใหญ่ครับ โอกโอก โอกาสที่จะขาดคงไม่มีครับ แต่ว่าหลวม ถ้าตัวนี้หลวมเนื่องจากว่าขณะที่ทำงานมันจะมีความเกิดการสั่นอยู่ที่ความถี่สูง ก็จะทำให้ MOSFET ตัวนี้ช็อต สอง ถ้า C สองตัวนี้แห้งหรือขาดก็ทำให้ MOSFET ช็อต สาม ถ้าไดโอดตัวนี้ช็อตหรือขาดก็ทำให้ MOSFET ตัวนี้ช็อต นี่ครับสิ่งที่ทำให้ MOSFET ช็อตเนี่ยมันจะมีอยู่ แค่สี่ สี่อย่างนี้ ส่วนปัจจัยที่สี่ อย่างเช่นมี ไม่ว่าจะเป็น supply แบบใดก็แล้วแต่ครับ เขาจะเอาเอาแรงไฟ output เนี่ยครับ ที่ได้นะครับ มาทำ มาผ่าน R สองตัว หรือ สาม สี่ ตัวก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใช้ R วัตต์น้อยก็จะ อนุกรมกันหลายตัว มาแบ่งแรงดันหรือ divider แล้ว feedback กลับมาครับ feedback ป้อนกลับมาที่วงจร พี ดับเบิลยู เอ็ม เพื่อรักษาแรงไฟ output ให้คงที่ ไม่ว่าจะเป็น supply แบบใดๆก็แล้วแต่ที่บนโลกใบนี้ครับ R สองตัวนี้ถ้า R สองตัวจะต่อกันแบบนี้เนี่ย ถ้าตัวนี้ขาดหรือยืดค่าครับตัวบนนะครับ มันจะทำให้ทำให้ไฟออกเกินนะครับ ตัวบนนะครับ แต่ถ้าตัวนี้ยืดค่าจะทำให้ไฟออกต่ำมีสองกรณี แต่โอกาสที่ตัวนี้ยืดค่าเนี่ยจะเป็นไปได้มากได้น้อยมากครับ เพราะแทบเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแรงไฟ output สมมติว่าตรงนี้ สี่ร้อย โวลต์นะครับ แรงไฟ output สี่ร้อย โวลต์ มันจะตกคร่อมตัวนี้เยอะกว่า ตกคร่อมตัวนี้นิดเดียวครับ เพราะฉะนั้นแรงไฟที่ตกคร่อมตัวไหนเยอะ กระแสก็ย่อมไหลผ่านตัวนั้นเยอะ โอกาสยืดค่าก็มีสูง แรงไฟที่ตกคร่อมน้อย ก็แทบจะไม่ยืดค่า มีน้อยมากไม่ค่อยเจอเลยครับ มีแต่ตัวนี้ยืดค่านะครับ ถ้าตัวนี้ยืดใส่เข้าไปก็ทำให้ตัวนี้เสียได้ครับ ต้องเช็คทุกครั้งด้วย R feedback ตัวนี้ เป็น R ค่าสูงครับ อาจจะเป็นเมก อาจจะหลายร้อย K นะครับ ตัวนี้ วิธีเช็คก็ เราวัดไฟที่จุดนี้ C ตัวนี้เลยนะครับ C สี่ร้อยห้าสิบโวลต์ ตัวนี้ใช้ค่า สองร้อยเจ็ดสิบ ไมโครสองต่อขนานกันนะครับ วัดไฟตัวนี้ปุ๊บ ถ้าได้ถ้าวัดไฟได้สามร้อยเราวัดฝั่งไดโอดตัวนี้ ถ้าตัวนี้สามร้อยตัวนี้สามร้อยแปลว่าวงจร PFC ไม่ทำงานครับ ถ้าวัดตัวนี้ได้สามร้อยตัวนี้ได้สี่ร้อยแอนโอดกับแคโทด แคโทดมากกว่าแอนโอดปุ๊บ แปลว่า PFC ทำงาน เช็คง่ายๆแค่นี้เองวงจร Rectify ก็ไม่มีอะไรครับ ทีนี้ก่อนสมมติว่าเราเจอตัวนี้เสียขึ้นมา ก่อนที่เราจะใส่อะไรเข้าไป เราต้องเช็คตัวนี้ให้ดีนะครับ ให้เราถอด MOSFET ออก ถอดออกแล้ว ให้วัด bias ที่ขา gate ก่อน เดี๋ยวมาดูผมจะจับวัดของจริงให้ดูกันนะครับ ก่อนที่จะใส่เข้าไป เดี๋ยวสักครู่ครับ ครับ หลังจากที่เราเช็คเจอว่า MOSFET ตัว PFC ตัวนี้ช็อตนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ช็อตปุ๊บ เราถอดออกมาครับ อยู่ตรงนี้ครับ ขา drain ขา source ขา gate ทีนี้ก่อนจะใส่เข้าไป เรามาวัดสัญญาณนิดนึงว่าสัญญาณ แล้วก็แรงไฟ bias ที่ขา gate มันเท่าไหร่ครับ ครับ ตอนนี้ยังไม่ใส่ PFC นะครับ แต่ว่าเครื่องก็ยังทำงาน แต่ถ้าไฟตกไฟไฟตกมากๆ จะจะไม่ทำงานครับ เพราะว่า PFC ไม่ทำงาน เราต้องซ่อมให้สมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ไฟ อันนี้สัญญาณที่ขา gate นะครับ ผมจะทำให้มันนิ่งปึ๊บนะครับ เราจะเห็นว่าสัญญาณที่ขา gate ถ้าเอา scope จับนะครับ ผมตั้งไว้ที่ขีดละห้าโวลต์ก็ประมาณสิบสี่โวลต์ สิบสาม สิบสี่โวลต์นะครับ แล้วก็สังเกตว่าพันพันบวกครับ ช่วงช่วงบวกเนี่ยมันจะกว้างแต่พันลบนี่จะแคบ ก็แปลว่า duty cycle เนี่ยเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปครับ เพราะว่าช่วงลบแคบมากครับ เขาออกแบบมาแบบนี้นะครับสำหรับ boost converter ที่อัพไฟขึ้นจากไฟ สามร้อย เป็น สี่ร้อย โวลต์นะครับ ที่ใช้ในวงจร PFC นะครับ ทีนี้เราเอามิเตอร์ดิจิตอลวัดดูนะครับ มิเตอร์ดิจิตอลวัดดูที่ขา gate วัดที่ขา gate ได้ไฟ DC สิบสามจุดหกห้า โวลต์นะครับ ที่ สิบสามจุดหกห้า เอามิเตอร์เข็มวัดดูครับ ที่ bias ก่อนที่เราจะใส่เข้าไป ก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่ โวลต์นะครับ ทีนี้ความถี่ ความถี่ที่เขาใช้กันเรามาวัดดูเฮิร์ตมันความถี่เท่าไหร่ ผมใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดความถี่เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ scope อ่านยาก ความถี่ที่เขาใช้นะครับ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เค เฮิรตซ์ครับ เก้าสิบเอ็ด เค เฮิรตซ์ เก้าสิบสอง ครับ ประมาณนี้ครับ เราวัดดูดู duty cycle ว่ามันใช้เท่าไหร่ ใช้ duty cycle เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ เก้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะฉะนั้น ไฟ PFC นะครับ เขาจะออกแบบให้ duty cycle สูงครับ ตอนนี้เรายังไม่ใส่ PFC นะครับ เรารู้แล้วว่า bias ขนาดเนี้ย อย่าง MOSFET ตัวเนี้ย ตามที่ดูในสเปคนะครับ เขาขา gate ของเขาเนี่ย รับสัญญาณพันที่ไม่เกิน สามสิบ โวลต์ บวกลบ แต่ที่เขาใช้กันนี่ประมาณ สิบ สามสิบสี่ โวลต์ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ส่วนไฟ PFC ยังไม่ทำงานเนี่ย ไฟ PFC ไม่ทำ ถ้าวงจร PFC ยังไม่ทำงานครับ ไฟ สามร้อย โวลต์ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเจ็ด โวลต์นะครับ ตอนนี้ครับ แต่วงจรก็ยังทำงานได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ทำงานเต็ม ไม่สามารถที่จะไปใช้งานได้ เดี๋ยวไฟตกไฟเกินมันก็ตัดครับ ไฟ ไฟ สามร้อยหก โวลต์ คือ PFC ยังไม่ทำงาน ถ้า PFC ทำงานไฟจะประมาณ สี่ร้อย โวลต์นะครับ เนี่ยครับ ก็มีไม่กี่จุดที่เราจะวัด แต่ถ้าเราวัดขา gate ขา gate ของไอ้ MOSFET ตัวนี้ไม่มีไฟเลย ก็เช็ค ไอ ซี ไดตัวนี้ ไอ ซี ไดตัวนี้ครับ มี ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่ไดอยู่ตัวเดียวก็คือตัวเล็กๆตัวนี้ครับ อ่า เดี๋ยวทีนี้เราเช็คแล้วว่า bias ปกติ สิบสาม โวลต์เศษๆเดี๋ยวเราใส่ MOSFET ลองดูครับ ครับหลังหลังจากที่ผมประกอบใส่ MOSFET เข้าไปนะครับ ผมเสียบไฟแล้วก็จะวัดไฟ PFC ดูว่า ถ้า PFC ทำงานเนี่ย ไฟบวก B บวกตรงเนี้ยสามร้อยโวลต์มันเป็นเท่าไหร่ วัดดูนะครับ วัดได้ สามร้อยแปดสิบแปด โวลต์นะครับ สามร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ด โวลต์ครับ เอามิเตอร์เข็มวัดดูครับ ก็ประมาณ สามร้อยแปดสิบแปด เหมือนเดิมครับ เท่ากันครับ นะครับ วงจร PFC ก็มีหน้าที่ boost ไฟ สามร้อย เพิ่มเป็น สามร้อยแปดสิบแปด โวลต์ ก่อนที่จะจ่ายให้วงจร switching นะครับ จะอยู่ขั้นกลางระหว่าง Bridge Rectify กับวงจร switching อยู่ตรงกลางนะครับ วงจร PFC ก็คือ Boost Converter อัพไฟขึ้น ก็มีหลักการการซ่อมไม่มากมายอะไรครับ ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะครับ